หัวระเบิดได้สบายๆครับ
ไม่ใช่นักเลง
สะอาดสะอ้านดีครับปืนถือว่า
ไม่มีศัตรู
โอเคตัวนี้
แต่มีไว้เพื่อ
สวยงามครับ
ป้องกัน ทรัพย์สิน และสิ่งสำคัญ
สวยไปอีกแบบครับตัวนี้
คือชอบ
ครับ สวยพอจับของแท้เนี่ยของจริงเนี่ยสวยจริงครับ
ปืนเคลียร์นะครับ
นี่ครับ ลำกล้องก็ไม่ถึง2 นิ้วครับตัวนี้แต่สวยครับสวยประมาณ2 นิ้วแหละผมว่านะ
สิ่งที่ชอบมากก็คืออาวุธปืน
เป็นสแตนเลสนะครับ ด้ามเหมือนกันนะครับ ตัว องค์ปืนใกล้ๆผมจะสวยกว่าครับ
ไม่ใช่มีไว้เพื่อ ยิงศัตรู
เรา นะครับแล้วก็ด้ามปืน
ไม่ใช่มีไว้เพื่อ
เป็นโพลิเมอร์
อวด ไม่ใช่มีไว้เพื่อยิงเทศกาลปีใหม่
เนี่ยตัวนี้เป็น 686คือ หน้าเป็นปกนะตัวนี้
แต่มีไว้เพื่อ
นี่ตัวกุญแจล็อกได้เพียงด้วย
กีฬาและ
ตัวนี้ก็นะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวทารัส เยอะเลยครับ
อยากจะได้
แต่ทางภาคประชาชนน่าจะอยู่
686 สักกระบอก
50,000 คะแนนประมาณนี้
4 นิ้ว แต่ราคาแสนบวก
แต่ว่าสวย สวยน่าใช้
ไม่ไหว
ถ้าใครมีงบประมาณหรือ ซื้อปืนเพื่อปกป้องตัวทารัสแค่นั้นก็พอครับแต่ถ้าเป็นตัวสวิต ก็ราคาจะสูงหน่อยพุ่งเข้ามานะเนี่ย
คนชอบปืนเนาะ
ตัว น้อย ครับอย่างดีเลยนะครับ
ไม่รู้จะว่ายังไง
ดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันทันสมัยครับ
ไม่ใช่ปืนเถื่อนครับ
ลูกโม่แนวใหม่นะครับที่เอามาให้พี่ๆน้องๆดูครับ
มีใบ ป .4
ตัวจริงยัง ไม่ค่อยจับ
เห็นเพื่อนเขาลงได้เราลงบ้าง
อันนี้ก็ตัวปลดโม่ครับ ด้านขวา
คงไม่เสียหายนะครับ
ได้ผมเลย สวยงามจุกชอบตัวปลดโม่
กลางวันนอนในตู้เซฟ
ครับ ได้เลยครับ ตัวลำกล้องอยู่ด้านล่างนะ
กลางคืน อยู่บนหัวที่นอน
ตัวแก ลำกล้องอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ด้านหนึ่งนะครับนี้เลย
ชอบครับ